สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เรามาอัปเดต นาข้าวเบอร์ 20 นะคะ นี่ค่ะทุกคนงามๆเลย แปลงนี้เป็นแปลงพันธุ์ข้าวนะคะ ที่เราจำหน่ายให้กับเกษตรกร นี่ค่ะพรุ่งนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว พามาชมกันก่อน สุกเหลืองเป็นทุ่งรวงทองเลยค่ะ นี่ค่ะ งามมากๆ เม็ดเต่งเม็ดใสสมบูรณ์ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อ สอบถามสั่งจองกันมาได้เลยค่ะ ยินดีจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ